เต้นหน่อยดิไปฝนเต้นหน่อยลูก เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ลูกคนหรือลูกลิง สับนามันก็ถึงสวย
อุ้ย พ่อลูกติดสปีดแล้ว
ไปฝนไปแล้ว โอ้ยไปฝนไป ฝนอย่าเพิ่งไปฝนอย่าเพิ่งลงลูก เดี๋ยวดูข้างนอกก่อนนู่นมีชิงช้าด้วยนะเดี๋ยวจะไปทางนี้ก่อน
ทางนี้ก่อนมันใกล้
นะไปทางนี้
มาจับจับแม่ก่อนลูก
รอแม่ ไปสะพานสายลุง ไปฝนอยากเล่นน้ำไหม เล่นไหมลูก
วัวมีกบ
กลัวมีกบ
จับกบไหมคะ เดี๋ยวไปฝนกล้าติดสปีดตรงนี้ไหม
No.
ทำไมลูก
วัวตก
กลัวตก
โอ้
อ๋อมาเร็วมาเร็วไปฝนอยู่ทางนี้
ทางไปฝนอยู่ทางนี้
ไปฝนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอันนี้ไปฝนอันนี้
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบใจเย็น
ทางนี้อ่ะทางนี้อ่ะทางนี้ให้เขาอย่างนี้เออ
อ่าทางนี้
อ่า
อย่าดื้อกันนะ
อย่ารีบกันนะไปฝนมาช่วยแล้ว
ค่ะ ตัวนี้มั่งตัวนี้มั่ง
โอ้โหตัวนี้หิวมาก
ตอนนี้หิวมากเอาเร็วๆ
ตัวใหญ่จนหิวมาก
เอาเร็วๆลูกเขาหิวแล้ว
มอ
เฮ้ย
แม่ไปนู้นทางนู้น
ไปฝนมานี่ไปฝนมานี่ใกล้ชิดเลยอุ้ย
โอ้ย ใกล้ชิดใกล้ชิดหน่อย ระวังเขาขวิดนะลูกตัวเขาใหญ่ ตัวนี้แย่งอย่างเดียวเลย ไปฝนให้ตัวนู้นมั่ง
เดี๋ยวแม่ยืนให้เดี๋ยวแม่ยืนให้ใจเย็นครับใจเย็นโอ้เขาไม่ได้กินเลย อ่ากินเข้าไป
แม่แม่
แต่เขาอ่ะให้มาตรงนี้เลย
กลัวเขากินมือ
แต่เขาให้มาตรงนี้
ไปฝนเนี่ยเข้าไปนะเข้าไปออกยากเลยนะเนี่ย
เขาผิดเลยนะ
ไป ไปฝนจะอยู่นี่เหรอลูก
ใช่
อันนี้เป็นคลิปช็อต
อืม
เบื้องหลังเบื้องหลัง มันชนไปทั่วแล้วเมื่อกี้ อ่ะ ขอยี่ยังขอดอกไม้หน่อยนะคะ อ่าขอดอกไม้หน่อยนะคะ เมื่อกี้พ่อมาไม่ได้ยินเสียงเขา
มาลูกทำใหม่ดิเมื่อกี้
เขาบอกขอดอกไม้หน่อยนะคะอ่ะนี่นี่อันนี้นี่ขอดอกไม้นี่ด้วย
อ่ะขอดอกไม้หน่อยค่ะ
อ่ะไป
นะคะ
อ่า
โอเค
อยาก
อันนี้แม่ทำให้แม่จับให้ อ่านี่เขาเรียกดอกเฟื่องฟ้า
เอ้าแม่ พ่อลืม
นี่อะไร
พ่อลืมเป็นไฟ
อยู่ไหน
อยู่กับงัว
ไปที่แม่มา
ไม่เอาไป
เออไปนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไป
ให้ความให้วัวให้วัว
ให้งัวกินแล้วกันเนาะ
ให้มองกิน
ใช่ เว้นนักศึกษามากไม่ยินของคุณนางเด็กเว้นนักศึกษามากไม่ยินของคุณนางเด็กไม่ยินของคุณนางเด็ก
แล้วเอาไว้ให้งัวกินแล้วกันนะครับ บ๊ายบายหน่อยลูก อ่าวันนี้เรามาที่ไหนกันครับ ไปฝน
มาเที่ยวที่ทุ่งนามอญค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อให้เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ
ไป
กล้องหญิงยุ้ยพาแซ่บค่ะ
ปากยังไม่หยุดเคี้ยวเลยนะ
<laughs>
โอ้โหไปเดินไปไปฝนลูกเดินไป
เขาบอกมีแกะมีแกะ
อ๋อมีแกะ
อุ้ยปั่นไหม
ไป
ทุ่งนามอญค่ะพ่อ พ่อลองตกดูดูดูทาง เฮ้ย ข้างหน้าเขาเป็นของเล่นเลย
ปั่นไหมไปฝน
อืมแต่เขาให้ปั่นไหมเนี่ยดู
ปั่นไหมลูก ทำไมมัน มันขึ้นเยอะจัง ยุ้ยไปซื้อน้ำ
ไหน
อยากกินน้ำเป๊ปซี่ข้างใน
ไปไป จ้า
อืม
ขนมช้างน้อยเอ้ยมาม่าช้างน้อย มานี่
เดี๋ยวค่อยกิน ไป
ข้าวแช่
นี่นี่ไปซื้อเป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งให้หน่อย อ๋อที่นั่งกินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ
อืม ก็ตอนนั้นที่เรามา
เชิญนะทานอาหารหาที่นั่งได้เลยนะคะ
เอาดิพ่อสั่งไหนอ่ะ พ่อสั่ง
เอาเป๊ปซี่แก้วหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทั้งทั้งอาณาจักรของทุ่งนามอญว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมลูกไปฝน ไปฝนขา
นี่ไปฝนจะกินอันนี้
กินอะไรจะกินอะไร
เอาไหนลูก เอาไหน โอ้ยนี่ไงที่หนูชอบนี่นี่นี่อันเนี้ยอันเนี้ย
เอาไหนครับ
เนี่ยเดินรีวิวขายให้ป้าอย่างนี้
อันเนี้ย ค่ะ
ได้ได้
ดีเลยเนี่ย
ได้ค่ะคุณยาย
ได้ได้ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ไอ้ฝนนี่สวัสดีค่ะคุณยายก่อน
สวัสดีค่ะโอเคเก่งมากลูก
โชว์ขันโชว์ขัน
หนูจะมารีวิวให้คุณยายค่ะ
จ้า ขอบคุณนะคะ
นี่ไงที่หนูชอบไหนเพชรดัมป๊อปนี่เหรอเอาไหม
มา
เอาไหน
มาตั้งไกลมากินไอติมวอนี่นะ
เอาไหนลูก
ยุ้ยระวังหล่น
แบบไม่กินไอติม
ยุ้ยระวังหล่น
จะเอาไหนล่ะลูก
วันนี้แหละ
อ่ะจ่ายตังยาย
ไก่
ทั้งหมดสามสิบบาทลูก
ค่ะตั้งใจตังยายก่อน ว่ามีเด็กไหม
มีมี อ่ะเอาไป อ่ะไปจ่ายคุณยายลูก
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ให้แล้วให้ยายแล้ว
เขาให้แล้วลูกได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะ
ฮะ ค่ะ
แม่ไม่กินไอติมเลย
ค่ะ
ไม่อะไร
แล้วผมมานั่งช่องนี้ อือหือ โหมีปลาด้วย เอาอาหารมา มีอาหารปะครับ
ไอติมไหมหน่อย
ให้ไฟฝนนั่งกินให้เสร็จก่อนแล้วค่อย
อุ้ยไปฝนมีเป็ดด้วยนู่นนู่น เห็นไหม นู่น
ไปฝนดูปลานี่ไปฝนเอาขาหย่อนลงไปไหม
นี่นี่ขาย่อนลงไปเดี๋ยวนี้
หย่อนลงไปดิหย่อนอย่าก้มดูอย่าก้มดู
ใช่ นี่นี่ดูทำตามพ่อเนี่ย
เดี๋ยวปลาจะกินขาพ่อ
นี่อย่างเงี้ยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวกล้องจะตกเด้อ
<laughs>
เอาพี่ยัง
อ่ะกินไอติมก่อน กินไอติมหมดเราก็จะไปรีวิวอย่างอื่น ดีไหมครับ มา ใช่นี่นี่นะแก้วน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมอ่ะแม่กินโชว์หน่อย กินโชว์ <laughs> แก้วน้ำกินน้ำโชว์
กินน้ำโชว์ แซ่บ
<laughs> แบบนี้นะ
แป๊บซี่
แซ่บไหมลูกแซ่บไหมครับไปฝน
อ่า กินชื่นใจ ไงบรรยากาศ
อืม
ก่อนเลย
กินเลยลูก กินแล้วเดี๋ยวเราไปให้อาหารไปให้อาหารเลยนะพ่อมีมีควายใช่ไหม พ่อดูดิไปรีวิวดิ
อร่อยไหมลูก
ใช่
อ่ะเอาเข้าไปอ้าปากร้อน
ราคา
ร้อน
ร้อน <laughs>
อ่ะหันไปหันไปใกล้ๆกล้องแล้วอ้าปากกว้างๆอ๋อ
อ้าว
ยุ้ยนี่ลูกสาวหญิงยุ้ยพาเทพนะเนี่ย
อืม <laughs>
อุ้ยกินไปแต่แซ่บแท
สามสิบห้าบาทดู
้
เยอะมาก
ถูกมากถูกและดี
กินบ้าง ชิบ ไปเราพร้อมพร้อมที่จะไปเที่ยวกันยัง
ยายโยนนะไปฝนอ่ะ
ไม่ได้โยนเขาจะกิน
อ่ะกินโชว์เออ
เต้นหน่อยดิไปฝนเต้นหน่อยลูก เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ลูกคนหรือลูกลิง โอ้โห ไป
อ่ะให้พ่อไปจัดการ
นี่นี่ไปตามพี่เข้าไป
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินตก
มีเด็ก
ไปไปดูดิ
ด้วยแม่ แม่ตัวน้อยมาด้วย
จ้ะ
อืม
พับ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  พับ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  พับพับพับไป
ไป ดูเป็ดดูไก่ดิมีเปล่ามีอะไรมั่ง
ไปดิ
เป็ดไก่ลูกนี่คือทุ่งนามอญโอ้มีเป็ด เป็ดอยู่นี่ โอ้ไม่มีอะไร
เอามีแม่มีลูก
อ๋อมีพ่อมีแม่มีลูกด้วยเหรอ
ใช่
ไปไปดูวัวหน่อยสิ นู่นนู่นไปทางนี้ ไปไปฝนมานี่
บอกพี่
อืม
แม่หา
ขาขาแม่คุยโทรศัพท์อยู่ลูก
อ่ะพ่อเร็วเขาจะรีวิว อ่ะ
พ่อนี่สำหรับ
อ่ะพูดให้พ่อฟังสิลูก
เข้าไปได้
สำหรับเด็กใช่ไหม
สำหรับอะไรนะสำหรับสำหรับเด็ก
No.
สำหรับ
สำหรับอะไรนะลูก
มาเป็ดเป็ดกระเป๋า
เป็ดกับกาบโอ้โหนี่ชิงช้าสวรรค์เป็ด
ที่สวรรค์เป็ด ช้าช้านี่สมบัติเนี่ย
ไปพาพาพ่อเดินหน่อยว่ามีอะไรมั่ง
มาเดี๋ยวเราไหว้ตายายสิไหว้ตายายก่อน
ค่ะ
ขอมาเที่ยวหน่อยนะคะ ขอมาชมเมืองหน่อยนะคะ
ขอมาเที่ยวหน่อยนะครับ
ได้อะไรเมื่อกี้
ไป ไม่ต้องเปิดโหมด
โอ้
speed นะหนูไปฝน
โหไปฝนทางนู้นมีที่นั่งได้ด้วย ไปฝนห้ามติด speed นะไม่ได้นะ ถ้าติด speed อยู่เนี่ย กิ้งนะ
แม่ไปเดินกับลูกไป
แม่อยากให้พ่อถ่ายเขาเลยดูเขาสิ
มาน่ะ
ที่นั่งมา นั่งได้อุ้ยเขาทำใหม่แล้วพ่อ <laughs>
มา
อืม
มาน่ะมาน่ะ
นี่ดูคุณลุงละคุณลุงเขาถางหญ้าอยู่
แล้วเราจะข้ามไปฝั่งนู้นยังไง
เดินไปให้สุดนู้นก่อน
เหรอแล้วเราก็วกไปทางนี้ใช่ปะ
อืม
มาน่ะ มาน่ะ
อะไรนะ
มาน่ะ
คืออะไรนะ
กล้วยกล้วย
อ๋อนั่นมา อ่ะ
นั่นน่ะ
มาแล้วนะ
อ๋อ
อันนี้อะไร แมงโก
ไม่โก
นี่นี่นี่ต้นแมงโก
ไม่โกสมัยเด็กๆหนูไม่เคยกินแมงโก้เลยนะ
คือ มะม่วง
มันก็หนูไม่เคยกิน มะม่วงเลยนะ
ไหนบานาน่าชี้พ่อดูสิ
มาน่ะ
ไหนบานาน่า
มาน่าไปอยู่ตรงนู้นแล้ว
นี่อยู่ตรงนี้ด้วย
อืม
นี่หันมาดิ เนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่นี่มันมา
นี่ไงต้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่นี่มันดอกไม้
อ้าว
อืม
แล้วฝั่งนู้นน่ะ
ไปฝนเล่นน้ำไหมลูก
ป่า
ไปฝนอยากเล่นน้ำไหม
อยาก
<laughs> นี่อะน้ำเนี่ย ซ้ายมืออะลูก
วันนี้เรามาที่ไหนเนี่ย
อืมนอน
ทุ่งนามอญลองพูดสิ
ทุ่งน้ำนอนถูกต้องแล้วผมพูดที่นู่นไหน
ไม่ได้ยินไง
ทุ่งน้ำนอนถูกต้อง
ห้ามติด speed นะ
ไอ้นี่มันชอบเป็ดเฉยมันชอบเป็ด
ไหนบอกเพื่อนๆสิ
อุ้ย
เป็นยังไงมั่ง
อุ้ยข้างบนสูงมาก
โอ้ข้างบนสูงมากแม่เป็นหอเป็นประภาคาร
ไม่ใช่นี่มันขอคอย
เขาไว้ทำไม
หอคอยเอาไว้ให้คนขึ้นนะ
ขอคอยนะ
ถ้าคนขึ้นไปดู
อ๋อให้เราไปอ๋อไปชมวิวข้างบน
ใช่
แต่เราเดินไม่ไหวแล้ว <laughs> อีแม่เนี่ยไม่ไหว
เขาปิดอยู่ลูก
เขาปิดปิดเพราะว่าไอ้นี่เนี่ยเขาไม่ให้คนมันอันตรายไงลูกเขาเลย
อันตรายลูก
เขาเลยปิดไว้ก่อน
โอ้โห
โอ้ยมีหัวใจด้วย ทุกคน
เนี่ยมันเขาดำนาไงสับนามันก็ถึงสวย
อืม เฮ้ย พ่อลูกติด
ไปฝนไปแล้ว
speed แล้ว
โอ้ยไปฝนไป ฝนอย่าเพิ่งไปฝนอย่าเพิ่งลงลูก เดี๋ยวดูข้างนอกก่อนนู่นมีชิงช้าด้วยนะเดี๋ยวจะไปทางนี้ก่อน
ทางนี้ก่อนมันใกล้
นะไปทางนี้
มาจับจับแม่ก่อนลูก
รอแม่ ไปสะพานสายลุง
สะพานใส่ลุงก่อนมีหัวใจด้วยเดี๋ยวพี่
ไปฝนมีสะพานสายลุงด้วยเนี่ย
นี่เดี๋ยวเราเดินนี่แล้วก็อ้อมไปหาควายทางนู้นเลยพ่อ พ่อ
หืม
เนี่ยเราเดินนี่แล้วก็อ้อมไปหาควายทางนู้น
ไปไปแล้ว
นั่นไงตรงนั้นให้อาหารควาย
ใช่
มาด้วย
นั่นไงไปไหมลงไหม
ที่แม่บอกว่าจะซื้อมา
นี่
นี่คือม้ามันหนา
นี่คือบานาน่า
ม้ามันหนา
มา ขึ้นไปนะ ขึ้นให้พ่อถ่าย มา เดี๋ยวให้พ่อถ่าย พ่อเดี๋ยวถ่ายรูปไป จะได้ทำเป็นหน้าปก อาหารหน้าพ่อ
อ่าบายบายหน่อยค่ะ ปิ้งโอเคมาเสร็จแล้ว
ถ่ายยัง โอเค
ไปฝนถ้าไปฝนคิดว่าถ้าไปฝนตกไปเนี่ยจะขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ไหม ไอ้ฝน
ไม่ได้
นั่น ทำไมอ่ะ มันสูง พ่อ ระวังตก พ่อ
ไม่เป็นไร
พ่อมาอยู่ข้างหลังแม่ดีกว่า
ไม่เป็นไร ไปฝนอยากเล่นน้ำไหม <laughs> เล่นไหมลูก
วัวมีกบ
กลัวมีกบ
จับกบไหมคะ เดี๋ยวไปฝนกล้าติดสปีดตรงนี้ไหม
No.
ทำไมลูก
วัวตก
กลัวตก ไปเราไปดูดิไปให้อาหารควายกันดีกว่า มีควายไหม
โอ้ ทุ่งนามอญนะครับ
บรรยากาศดีนะ ดีไหมเดี๋ยวดีไหมเนี่ยแดดขนาดนี้
ไม่ได้ร้อนมากนะ
แต่แนะนำให้มาเที่ยวนะ ที่ไหนนะพ่อ
ทุ่งนามอญ
ทุ่งนามอนวัดบ่อบ้านบ้านบ่อทอง
ใช่
ที่ปทุม
แม่เห็น
ใช่ค่ะ
เก็บเห็นไหม
แนะนำให้มาเที่ยวที่นี่กันนะคะ
แม่ไม่เก็บเห็นไหม
ไหนเห็ดลูก
ไหนอะ ไหนเห็ด ไหน
ต้องเห็น
อ๋อโต๊ะเห็ด
อ๋อไป
ไปเก็บเห็ดไป
<laughs>
แม่ก็ว่าอยู่ อุ้ย อุ้ยชิงช้าก่อนไหม
ชิงช้าสวรรค์ก่อนไหมลูก
ชิงช้าก่อนไหมนั่ง อุ้ย อุ้ยเต็มหมดเลยอะ
โอ้ย
ไปฝนชิงช้าก่อนไหม
เป็นหุ่นไลกาลูก
ไปฝนนั่งชิงช้าไหม
ไปไปนั่งชิงช้าก่อน
ไปนั่งเลยลูก อ่ะจับสองมือจับข้างๆอ่ะปล่อยอ่าแล้วโยกเลย ยกเท้านะยกเท้าขึ้นไปฝนถ้าจะให้เขานี่ยกเท้าเออ
หาควายกัน
หาควายกัน
ตอนนี้คือตรงนี้ตรงนี้หรอนะ
อ่าตรงนี้แหละตรงนี้หลอน
อืม หลอน เขาเป็นรูปปั้นเฉยๆลูกโอ้
อืม
อุ้ย เจนี่และหลักกิโล
หลักกิโลอีกแล้วแม่
พี่เจหลักกิโล
อืม
ไป ให้อาหารงัวหน่อย
ตอนนั้นที่เรามาเขาทำอะไรนะกะละแมตรงนี้
ใช่ ตรงนี้ขายของด้วยนะ ไป
ไงอ้วนนี่ไง
งัว ควายลูกควายอันนี้เขาเรียกว่าควาย
อ้วนควายเนี่ย
ใช่ครับ ไปเข้ามาลูก
ไปไหม
เข้ามา แม่แม่ไปให้เขาไปยี่สิบบาท
ไปฝนทำบุญก่อนนะ
ทำบุญนะ ทำบุญกับคุณงู
ไปฝนเดี๋ยวทำบุญก่อนแล้วเราค่อยเอาย่าไปให้ควาย ค่ะ
ใช่มีแกะด้วย
ไปฝนทำบุญก่อนค่ะ
นี
ไปฝน่ไปฝนทำบุญหยอดตู้นู้นลูกตู้นู้น
นี่นี่ตัวนี้
โอ้ดูเขาหิวอ่ะพ่อ
อืม
ไปฝนเร็วเขารอเขาจะปีนออกมาแล้ว
<laughs>
ไปฝนเขารอหนูเขาจะปีนออกมาแล้วลูก
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อันนี้มา
หมอ
อ๋อมาเร็วมาเร็วไปฝนอยู่ทางนี้
ทางไปฝนอยู่ทางนี้
ไปฝนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไปฝนอันนี้อ่ะ
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ
อ่ะทางนี้อ่ะทางนี้อ่ะทางนี้ให้เขาอย่างนี้อันนี้
ใจเย็น อ่าทางนี้
อ่า
จะดีกันนะ
อย่ารีบกันนะไปฝนมาช่วยแล้ว
ค่ะ ตัวนี้มั่งตัวนี้มั่ง
โอ้โหตัวนี้หิวมาก
ตัวนี้หิวมากเอาเร็วๆ
ตัวใหญ่จนหิวมาก
เอาเร็วๆลูกเขาหิวแล้วลูกเขาหิว
หมอ
เร็วๆ
ไม่
แม่ไปนู้นทางนู้น
ไปฝนมานี่ไปฝนมานี่ใกล้ชิดเลยอุ้ย
โอ้ย
ใกล้ชิดเลย
ใกล้ชิดใกล้ชิดหน่อย ระวังเขาขวิดนะลูกตัวเขาใหญ่ ตัวนี้แย่งอย่างเดียวเลย ไปฝนให้ตัวนู้นมั่ง
เดี๋ยวแม่ยื่นให้เดี๋ยวแม่ยื่นให้ใจเย็นครับใจเย็นโอ้เขาไม่ได้กินเลยทางนู้น
อ่ะ
อ่ะ
แม่ไม่ให้อาหารแกะเลยนะ
ไหวไหม
ไปขอีกไปอีกไปฝนขยับไปอีกอ่ะให้แม่ให้แม่เข้าไปข้างในลูก
ไปฝนไปทางนู้นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขีดได้ไง
นู่นนู่นไปนู้นเลย
เขาติดไงพ่อ
อืม
เขาติดอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
วันนี้ได้ไปฝนเอาตัวนี้เอาตัวนี้ให้ไปฝนเอาตัวนี้
ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปเหลือไปให้นุ่นหน่อยให้ให้แพะหน่อย
เอาเขากินหญ้าเหรอ
ไม่เป็นไรกินได้เหมือนกัน
แก
เอาไปฝนให้เขาหน่อยเด้อ
ไปฝนเร็ว
ไปฝนให้เขาหน่อยลูก
รักจมูก
ไปฝนปล่อยเลย
ไปฝนไม่ต้องกลัวเขาลูก
แม่มามามาให้แกะไป
เขาไม่ทำร้ายหนูหรอก
อืมไปก่อนนะ นี่ ตัวนี้ชื่ออะไร ไปฝนตัวนี้ชื่ออะไรครับ ตัวนี้นี่ชื่ออะไรลูก
โอเค
ชื่ออะไรลูกแพะ
เขากินหญ้าเหรอ
กินกินลองให้เขาดูเขากินไหม
อ่ะ อ่ะไปฝนให้ชิ้นอันเดียวไปฝนลองหัวลองหัวอ่ะไปฝนลองให้เขาที่
นี่เขากินแล้ว
ควายกินทำไมเนี่ย
อ๋อเขาก็กินอ่ะให้ตัวเล็กด้วยให้ตัวเล็กด้วยไปฝน
อันนี้ของตัวเล็กแม่แม่
อ่ะไปให้ตัวเล็กไปไปฝน
นี่คือตัวแม่แต่ตัวแม่
ให้ตัวลูกหน่อย
อ่ะไปไปฝนให้ตัวลูกหน่อย
ครับ
ต้องต้องหาตัวลูก
นี่นี่เขาอยากกินอ่อนๆนี่ไปฝนนี่อ่อนๆลูกนี่อ่อนๆ เอา อันนี้คุณ
นี่แม่ไปแย่งอยู่แล้ว
อ่าแม่จะแย่ง
นี่แย่ง ลูกกินมั่งสิ
ให้ลูกกินด้วยนี่อ่ะตัวตัวแม่มานี่ตัวแม่มาหาแม่
แม่กินหมดเลยตัวแม่กินหมดเลย
อ่ะลูกอยู่ไหน
แม่
ลูกอยู่นี่อ่ะ
ไปฝนเข้าไปอยู่ข้างในกับเขาไหม
เฮ้ยเขาไม่กินอ่ะตัวเล็กเขากินไม่ได้หรอ
<laughs> อืมเอาโยนโยนไปแล้วไปให้ให้ควายกินไป
เออดูควายเขาอยากจะออกมาหา
เนี่ยตัวตัวเนี้ยเขาอยากมาหาออกมาหาไปฝนมาก
ควายอย่างนี้ ควายอย่างนี้อย่างนี้
อ่ะให้ควายเนาะ
ควายอย่างนี้นะ
อ่ะ
อ่ะไปเลย
ช็อตสุดท้ายแล้วตัวนี้เลย
อ่ากินเข้าไป
แม่แม่
จะเข้าอ่ะให้มาตรงนี้เลย
กลัวเขากินมือ
จะเข้าให้มาตรงนี้
ไปฝนเนี่ยเข้าไปนะเข้าไปออกยากเลยนะเนี่ย
เขาผิดเลยนะ
<laughs> ไป
แม่อยากไปน้ำ
เขายัง
ไม่ไหวอีกแล้ว
อ่ะ คลิปนี้เรา อ่ะมาไปฝนเรามาบายบายบายเพื่อนๆก่อนเลย
ยังไม่หมดแม่อ่ะ
เพราะว่าเราจะกลับบ้านแล้ว
อ่ะ
อ่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ
อีเราจะไปหาต้นหนาวแล้วเนี่ย
อืมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องหญิงยุ้ยพาแซ่บด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะแล้วพี่ฝนเร็วลุกแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไป ไปฝนจะอยู่นี่เหรอลูก
ใช่
อันนี้เป็นคลิปช็อต
อืม
เบื้องหลังเบื้องหลัง มันชนไปทั่วแล้วเมื่อกี้ อ่ะอ่ะ ขอยี่ยังขอดอกไม้หน่อยนะคะ อ่าขอดอกไม้หน่อยนะคะ เมื่อกี้พ่อมาไม่ได้ยินเสียงเขา
มาลูกทำใหม่ดิเมื่อกี้
เขาบอกขอดอกไม้หน่อยนะคะอ่ะนี่นี่อันนี้นี่ขอดอกไม้นี่ด้วย
อ่ะขอดอกไม้หน่อยค่ะ
อ่ะไป
นะคะ
อ่า
โอเค
อยาก
อันนี้เราทำให้ไม่จับให้ อ่านี่เขาเรียกดอกเฟื่องฟ้า
เอ้าแม่ พ่อลืม
อะไร
พ่อลืมเป็นไฟ
อยู่ไหน
อยู่กับงัว
ไปดิแม่มา
ไม่เอาไป
เออไปนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไป
ให้ควายให้วัวให้วัว
ให้งัวกินแล้วกันเนาะ
ให้มองกิน
ใช่ เว้นนักศึกษามากไม่ยินของคนมั่งเด็กเว้นนักศึกษามากไม่ยินของคนมั่งเด็กไม่ยินของคนมั่งเด็ก
เดี๋ยวเอาไว้ให้งัวกินแล้วกันนะครับ บ๊ายบายหน่อยลูก